นี่ฟังช่วยพี่เนกรอกน้ำเหรอคะ
เอา
โอ้ อ่ะพี่เนทำอย่างอื่นไป อุ้ยวางเลยเบาๆหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ
อ่าอ่ะ อ่า
หันไปหันมายังไม่เลย
โอ้ หัน แอไหมช่วยกรอกน้ำนะคะ
บอ
ยิ้มหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ จ้ะชู้ชู้ โอ้โห ช่วยกรอกน้ำ อืม หมุนแน่นๆนะคะ โอ้ใกล้หมดยัง
ถึงแล้ว
อ๋อ ต้องกดตรงนี้เนาะ
กดตรงปุ่มมันแล้วมันก็จะเป็นสีน้ำเงิน
เออ อืม
แล้วน้ำก็จะหยุดลงมา
ชี้ นะคะอ่ะเต็มแล้วทำอุ้ย
โอ้ no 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 no
ล้นเล ย <laughs> หมดแต่คุยเพลิน ล้นเลย อ่า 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 อืม
เต็มแล้วเต็ม
เออ เต็มแล้ว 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 หมุนแน่นๆนะคะ
หมดแล้ว
อืม
โทรศัพท์แม่ไม่ว่างอ่ะ ส่งคลิปที่ถ่ายไปให้อันนั้นอยู่
อืม โอ้โห ระวังน้ำเต็มนะคะ เต็มยัง เต็มยัง อุ้ยล้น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  <laughs> เผลอบ่อยสิคะ <laughs> อืม
เหลือน้อยนึง
เดี๋ยวน้อยหนึ่ง อ่า โอ้โห มีเสียงดังด้วย
มีเสียงด้วย
นะคะ
โอ้โอ้
โอ้โอ้โอ้ล้นหรือเปล่าโอ้โอ้ล้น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 โอ้ยล้นบ่อยจริง
โอ้ลาลาลา
อืม
เล่นน้อยจ้ะ
จ้ะ ล้นบ่อยเนาะ อืม อืม
แต่น้ำล้นๆเนาะ
จ้ะแต่น้ำล้นล้นก็เผลอบ่อยนี่คะ แพรไหมเผลอบ่อยมากเลย เอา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 
อ๋อ no no no
ล้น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 อีกแล้ว
no นี่ นี่กัน
ค่ะ โอ้วางเบาๆหน่อยค่ะ โอเคแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ วางเบาๆนะคะ กรอกน้ำเสร็จแล้วก็เอามาใส่ถังน้ำแข็งอะค่ะ
เยอะมากทีเนี้ย
เยอะมากเลย อืม เออ เรียงสวยๆนะคะ
กดตัวเนี้ยก็กินนะ
จ้ะ เหรอคะ ไม่ต้องไปจับมันลูก
จะกดตัวเนี้ยเดี๋ยวหนูกิน นี่แหละ
อืม
ปลางนะ
ค่ะ
พอดีพอดี
เย็นฉ่ำเลยโอ้โห
เย็นฉ่ำเลย
ก็เอาของใหม่ลงไปแทน วางเบาๆลูก อืม อืม
ได้แล้ว
อืม
เต็มถังดิ
อืม
หน้าน้ำแข็งจะลงไม่ได้แล้วมั้ง
อะไรนะคะ
หน้าน้ำแข็งจะลงไม่ได้แล้วมั้ง
เหรอ โอ้ยมันตีลังกาแล้วนั่น
ตีลังคาหมดเลยคนดิ
ค่ะ มันตีลังกาหมดเลย
นี่ ยังไปดีๆนะคะ
อืม
ถ้ามีลงตัวอะไรนะ
บรรยากาศเย็นสบายเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเค โอ้ยมีผักด้วยเนาะ มีผักแช่เย็นด้วย ผักกวางตุ้ง แล้วก็ดอกแคนะคะ ใช่ไหมคะอาแพรมาอ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่แพรเสร็จแล้วภารกิจของหนู เย้ค่ะ
แม่จะส่งไปให้โลตัสเหรอ ใช่ ใส่เหรอ ใส่เหรอ ก็ไม่เสีย เลยจะมาเฮ็ดพี่น้อง
บ่แม่นป่นค่ะ ตำ ตำหอมสิเฮ็ดปลาราดพริกค่ะ
แม่ เอาน้ำอยู่ ตัดเออ น้ำ ตอนแรกนะเฮ็ดด้วย
มุสาหรือเปล่า
ฮะ
มุสาหรือเปล่า โอ้ เคเค
เอ็มเป็นตา เป็นอีอย่างไรเฮ็ดไม่ตา
จ้า
อย่างไร
อย่าก้มคักหลายเด้อค่ะ ระวังมันกระเด็นเข้าตาเด้อค่ะ เอากวาดลงร่องเลยค่ะ เบาๆนะคะ อ่ะกวาดลงให้หมดเลย
มันตอนนั้นแหละมันหาบักไก่อยู่
อ่ะกวาดลงเลยค่ะ กวาดลงให้หมดเลย